ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อเดียค่ะ
ครับโอครับผม
ค่ะ ก็วันนี้ค่ะเข้ามาที่ Finale Wedding ค่ะ ก็วันนี้มาติดต่อเรื่องเกี่ยวกับเรื่องแพ็กเกจถ่ายรูปพรีเวดดิ้งแล้วก็แพ็กเกจแต่งงาน
อืม ครับ คือขึ้นมาตรงจากตรังเลยเพราะพอดีเจ้าสาวเขาบอกว่าที่เนี่ย มีชุดให้เลือกเยอะแล้วก็สวยด้วย
ใช่ค่ะ ก็ถามว่ารู้จัก Finale Wedding ได้ยังไงนะคะ ก็รู้จักจาก IG ค่ะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะอ่านรีวิวทำการบ้านมาครั้งแรกคัดสรรมาหลายที่มาก แต่มาถูกใจที่นี่เพราะว่ามีหลาย ๆ ท่านบอกว่าที่นี่เป็นมืออาชีพ และเข้ามาก็ประทับใจค่ะ เพราะว่าเขามีความเป็นมืออาชีพจริงๆนะคะ
ใช่ใช่ครับ
ทั้งเรื่องของการบริการนะคะ แล้วก็การวางระบบทุกอย่างนะคะ เกี่ยวกับเรื่องชุด
ใช่
แล้วก็พอดูผลงานแล้วก็รู้สึกชอบประทับใจก็ ตั้งใจเลยว่าจะมาที่นี่
อืม มีการแนะนำว่าเริ่มแรกควรจะทำยังไงควรจะเลือกชุดยังไงเลือกเสื้อผ้าหรือว่า
ค่ะ
มีวิธีขั้นตอนยังไงบ้าง ก็ดีครับผม
ก็อยากแนะนำคนทางบ้านนะคะ ถ้าสนใจนะคะ ที่จะแต่งงานนะคะก็แนะนำค่ะมาที่นี่ค่ะรับรองไม่ผิดหวังค่ะ
ใช่ ครับบริการดีจริงๆครับ